เริ่มแล้วโครงการอบจ.ประคองกายคลายทุกข์ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.ภูเก็ต ร่วมแถลงข่าว Kick Off โครงการอบจ.ประคองกายคลายทุกข์ ซึ่งอบจ.ภูเก็ตร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.จัดตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัดขึ้น เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ผู้สูงอายุและผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดอบจ.ภูเก็ต และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารคอซิมบี้ อบจ.ภูเก็ต ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เปิดลงทะเบียนขอยืมรับกายอุปกรณ์ สิบเจ็ด รายการ สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุที่มีทะเบียนบ้านในจังหวัดภูเก็ต เช่น เบาะรองนั่งสำหรับคนพิการ ไม้เท้าอลูมิเนียมแบบสามขา เครื่องช่วยเดินชนิดสี่ขา มีล้อ เครื่องช่วยเดินชนิดสี่ขา เก้าอี้นั่งถ่าย และรถนั่งคนพิการชนิดพับได้ทำด้วยโลหะแบบปรับให้เหมาะสมกับความพิการได้ เป็นต้น โดยเปิดลงทะเบียนตาม คิว อาร์ Code ในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยสามารถติดต่อขอรับได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านท่านอบจ.ภูเก็ตเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยที่สาม เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายหัตถ์กตัญชลีกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมัยวิสามัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยที่สาม โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารคอซิมบี้ ในการประชุมครั้งนี้ ได้เห็นชอบ ญัตติขออนุมัติขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก กรณีมิได้ก่อหนี้ผูกพัน จำนวน แปด โครงการ ญัตติขออนุมัติการเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีมิได้ก่อหนี้ผูกพัน จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ โครงการ ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อโอนตั้งจ่ายรายการใหม่ ให้กับกองการเจ้าหน้าที่ สำนักงานเลขานุการอบจ.ภูเก็ต กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุข กองกิจการขนส่ง และกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมจำนวน ยี่สิบสอง รายการ ญัตติขออนุมัติใช้เงินสะสมของอบจ.ภูเก็ต ในการดำเนินโครงการของสำนักช่าง กองสาธารณสุข กองกิจการขนส่ง และกองการท่องเที่ยวและกีฬา รวมจำนวน หก โครงการ นายกอบจ.ภูเก็ต เปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยแกนนำอสม.จังหวัดภูเก็ตด้วยหลัก สี่ อ สอง ส เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมรามาดาพลาซ่าบายวินแฮมเจ้าฟ้า นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยแกนนำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดภูเก็ตด้วยหลัก สี่ อ สอง ส ตามโครงการบูรณาการความร่วมมือเพื่อความมั่นคงทางมนุษย์และสุขภาพในระดับจังหวัดภูเก็ต สุขภาวะเพื่อชีวิตแห่งอนาคต ภูเก็ต Health for Future of Life ซึ่งอบจ.ภูเก็ตได้อุดหนุนงบประมาณให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตดำเนินโครงการ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันธ์ทองชุมนุม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต รวมถึงภาคีเครือข่าย และแกนนำอาสาสมัครสาธารณสุขในจังหวัดภูเก็ต ทั้ง สาม อำเภอเข้าร่วม จำนวน สองร้อย คน สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้แกนนำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดภูเก็ต มีความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ด้วยหลัก สี่ อ สอง ส ในระดับดี อีกทั้งเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของแกนนำอสม ด้วยหลัก สี่ อ สอง ส ในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อบจ.ภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ต จัดงานอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชน นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนครั้งที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณอาคารยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สะพานหิน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอัครวัฒน์สิริทันธนากร ปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน และนายสาโรจน์อังคณาพิลาศ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตกล่าวต้อนรับ ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต แขกผู้มีเกียรติ และประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลนครภูเก็ต จัดโครงการอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชน เพื่อให้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ทั้งของอบจ.ภูเก็ต และเทศบาลนครภูเก็ต ตลอดจนส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ ได้พบปะเยี่ยมเยียนประชาชน และนำภารกิจงานในหน้าที่ออกมาให้บริการถึงพื้นที่ จัดกิจกรรมการแสดงวงโยธวาทิตของนักเรียน ชมรมลีลาจิตอิสระไลน์แดนซ์ และการแสดงของชมรมภูเก็ตไลน์แดนซ์ การแสดงของศิลปินวงพัทลุง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน การออกหน่วยให้บริการของหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน การออกร้านจำหน่ายอาหาร เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น